สวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวความสยองขวัญใน อี พี นี้ครับเกิดขึ้นในจังหวัดชัยภูมิ ผมเชื่อว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับหากใครที่แบบอยู่ในหมู่บ้านที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้เนี่ย รับรองเลยครับว่าคุณเองเนี่ยจะรู้จักข่าวข่าวหนึ่งเป็นอย่างดี เพราะเมื่อตอนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย จะมีอยู่เรื่องราวเรื่องหนึ่งครับที่มีเด็กกลุ่มหนึ่งได้ไปเจอผีกันมา และเรื่องนี้นี่แหละครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆใครที่อยู่ชัยภูมินะครับแชร์ไปเพื่อนของคุณรับฟังนะครับว่าที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยมีเรื่องราวสยองขวัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมอยากจะทุกคนนะครับ ลองตั้งใจฟังกันให้ดีๆอย่าเพิ่งรีบนอนกันนะครับและหลายคนเนี่ยครับยังไม่ทันฟังจบเลยหลับกันซะก่อนแล้ว วันนี้ขอคลิปหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้านอนกัน ฟังเรื่องราวเรื่องนี้ให้จบกันก่อนนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนจะเข้าไปชมรับฟังกันใน อี พี นี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่า เรื่องราวความสยองขวัญใน อี พี นี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง จะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณบอยก็แล้วกันนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่หลานชายของเขาได้เล่าให้ฟัง และเหตุการณ์นี้ครับยังดังมากในหมู่บ้านของเขาในช่วงนั้น โดยเรื่องเนี่ยครับมันเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนตอนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่แหละครับ คือตอนนั้นเนี่ยคุณบอยครับเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ มีอยู่วันหนึ่งครับแม่ของเขาเนี่ยได้โทรมาหาแล้วก็บอกเขาว่าเออบอยรู้เรื่องยังลูกไอ้อ๋องมันโดนผีหลอก อ๋องที่แม่พูดถึงอะครับก็คือหลานชายของเขา อ๋องอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีเห็นจะได้ครับ เขาก็ถามแม่ว่าเอาแล้วไอ้อ๋องมันโดนหลอกได้ยังไงแม่โดนที่ไหนอะไรยังไง แม่ก็บอกว่าแม่เนี่ยยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมาก เพราะว่าพวกอ๋องเนี่ยเพิ่งเจอผีหลอกกันมาเมื่อคืน ตอนนี้เนี่ยอ๋องมันยังไม่ได้สติเลยมันเหมือนคนสติหลุดแถมยังเป็นแบบเป็นไข้ขึ้นสูงตัวสั่นตลอดเวลาอีก ที่บ้านเนี่ยวันนี้ก็ได้มีการนิมนต์พระหลวงลุงเนี่ยมารดน้ำมนต์ให้กับพวกมัน ผูกข้อไม้ข้อมืออะไรให้เพื่อเรียกขวัญกลับมา แม่ครับก็เล่าให้เขาฟังคร่าวๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ถามแม่ต่อนะครับว่าแล้วสรุปเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมาอะไรยังไง จนระยะเวลาเนี่ยแหละครับล่วงเลยจากวันที่อ๋องเนี่ยโดนผีหลอกผ่านไปประมาณสามเดือน เขาก็ได้มีโอกาสกลับไปทำธุระที่บ้านเกิดก็คือที่จังหวัดชัยภูมิ ก็ได้ไปเจอกับอ๋องที่เป็นหลานชายของเขานี่แหละครับ คืออ๋องเนี่ยมันขับรถมาหาเขาที่บ้าน เขาก็เลยชวนนั่งกินเหล้าด้วยกัน ตอนนั้นเขากับอ๋องครับแล้วก็พวกเพื่อนๆในหมู่บ้านเนี่ยก็นั่งกินด้วยกันอยู่ที่หน้าบ้าน หลังจากที่นั่งดื่มกันด้วยกันสักพักหนึ่งนี่แหละครับก็เริ่มที่จะเมาได้ที่ เขาก็เลยถามอ๋องถึงเรื่องราวที่มันโดนผีหลอกเมื่อสามเดือนก่อนนะครับว่าเอออ๋องได้ข่าวว่าเองโดนผีหลอกเหรอวะเองไปเจอที่ไหนแล้วยังไงไปเจออะไรมา ทีแรกครับ อ๋องมันก็ไม่กล้าเล่า มันบอกว่าไม่เอาพี่มืดแล้วเดี๋ยวตอนเช้าผมเล่าให้ฟัง เขาเองก็คะยั้นคะยอครับบอกมันว่าเล่าให้ฟังหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดพี่ตื่นสายเนี่ยเดี๋ยวพี่จะกลับกรุงเทพแล้วนะ แต่เอาจริงๆครับเขายังไม่กลับหรอกแต่แค่อยากจะหลอกให้น้องเนี่ยครับ ให้มันเล่าให้ฟัง สุดท้ายนะครับโดนกล่อมไปกล่อมมาด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ด้วย อ๋องมันก็ยอมปริปากเล่าให้ฟังครับว่าเหตุการณ์เมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันปัจฉิมนิเทศเรียนจบม หกของอ๋องพอดี มันก็เลยชวนเพื่อนสนิทสองคนครับซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละชื่อว่าโตกับแจ็ค อ๋องก็ชวนโตกับแจ็คนี่แหละครับไปกินหมูกระทะเพื่อที่จะเลี้ยงฉลองที่พากันเรียนจบ ก็ได้นัดเวลากันนะครับว่าเดี๋ยวเจอกันตอนหกโมงเย็น ให้มาเจอที่บ้านของอ๋องนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวจะพาขี่รถมอเตอร์ไซค์ของแม่อ๋องเนี่ยไปที่ร้านหมูกระทะด้วยกัน พอถึงเวลานัดหกโมงเย็นครับ โตกับแจ็คเนี่ยมันก็ปั่นจักรยานมาเจอที่บ้าน พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ทันได้เดินทางไปที่ร้านหมูกระทะกันหรอกครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมัวแต่อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว คือนัดกันหกโมงอะครับกว่าจะออกเดินทางกันจริงๆเนี่ยก็ปาไปประมาณหนึ่งทุ่มพอดี จากนั้นพวกเขาก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับของแม่เนี่ยซ้อนสามกันไป ไปถึงยังร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ตั้งอยู่อีกหมู่บ้านนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล ถนนที่สามารถเดินทางไปหมู่บ้านนั้นได้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่เส้นเดียว คือเป็นเส้นถนนหลังหมู่บ้าน ไม่ได้มีเส้นลัดหรือมีเส้นทางอื่นให้ได้ขับอ้อมเลย ซึ่งลักษณะของถนนเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางสองเลน มันก็จะแคบๆหน่อยครับ ข้างทางก็มีทุ่งนาแล้วก็ป่าอ้อย ส่วนไฟถนนเนี่ยก็ตอนนั้นยังไม่มีครับ หลังหกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยถนนเส้นนี้มันก็จะมืดตลอดทั้งสาย ไม่มีแสงไฟอะไรเลย กลายเป็นถนนเปลี่ยวๆที่ค่อนข้างน่ากลัว ส่วนเหตุผลที่ทั้งสามคนเนี่ยครับต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกินในที่หมู่บ้านนั้นเนี่ย เพราะเนื่องจากว่าในตำบลของเขา มีเพียงแค่ร้านหมูกระทะร้านนั้นนะครับที่ตั้งอยู่อีกหนึ่งหมู่บ้าน ซึ่งที่ร้านนั้นเนี่ยมันก็ใกล้ที่สุดแล้ว วันนั้นทั้งสามคนก็พากันขี่รถเนี่ยครับไปเรื่อยๆ แม้ว่าทางเนี่ยมันจะมืดก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะพวกเขาก็ขี่กันจนชินแล้ว จนกระทั่งพวกเขานี่แหละครับ ขี่ไปได้ประมาณครึ่งทาง พวกเขาก็พากันตกใจจนเกือบรถจะล้มอะครับ พอเมื่อจู่ๆมีตาคนหนึ่งครับแกชื่อว่าตาแหลม ตาแหลมเนี่ยแกจะเป็นเหมือนกับคนบ้าประจำหมู่บ้านนะครับ จู่ๆแกก็เป่านกหวีดใส่พวกเขาครับเสียงดังปี๊ด ซึ่งพวกเขาอะครับที่กำลังขี่รถไปมืดๆเนี่ย ได้ยินเสียงตาแหลมเป่านกหวีดใส่ ตอนนั้นพวกเขาก็ตกใจครับเพราะจู่ๆเนี่ยตาแหลมแกก็ยืนอยู่ข้างทางมืดๆเลยแล้วแกก็เป่านกหวีดเสียงแหลมมันดังขึ้นมาไม่มีสัญญาณให้พวกเขาเนี่ยครับได้ทำใจอะไรเลย คือตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจกันครับจนขวัญกระเจิงแล้วด้วยความที่ว่าอ๋องนะครับมันเป็นคนขี่รถเนี่ย มันก็เลยโมโหมากครับอ๋องมันก็เลยตะโกนด่าตาแหลมไปเสียงดังครับแบบไอ้เหี้ยกูตกใจหมดรถเกือบล้มเลยเห็นไหมเนี่ย พอหลังจากที่ด่าเสร็จอะครับอ๋องมันก็ปรับเกียร์ว่างแล้วก็บิดใส่เบิ้ลใส่แบบบึ้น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  จนเสียงครับมันดังทั่วไปหมดเลยในตอนนั้น ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อระบายอารมณ์ให้เขารู้สึกดีขึ้นมานั่นแหละครับ พอหลังจากที่ตะโกนด่าใส่ตาแหลมแล้วก็เบิ้ลรถจนสุดพลังแล้วเนี่ยครับเขาก็ขี่รถไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงยังร้านหมูกระทะ พวกเขาก็ลืมเรื่องราวที่ว่าตาแหลมอะครับแกล้งพวกเขาให้ตกใจจนรถเกือบล้มไป ก็นั่งกินหมูกระทะกันอย่างอร็ดอร่อยครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างรอพวกเขา วันนั้นเนี่ยพวกเขากินหมูกระทะกันจนอิ่ม เวลาเนี่ยก็ปาไปประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ตอนขากลับนี่แหละครับก็จะต้องขี่รถกลับถนนเส้นเดิม ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยมันเงียบมากครับ มันไม่มีรถเนี่ยขี่สวนมาเลยสักคัน ตอนที่ขี่รถกลับมาเนี่ย พวกเขาก็เลยคุยเล่นกันไประหว่างทาง เพื่อให้บรรยากาศเนี่ยมันดูไม่เงียบ ก็ระหว่างที่ขี่กันมาเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งอีกไม่กี่กิโลเนี่ยก็จะถึงบ้านแล้ว แซงรถมอเตอร์ไซค์ของพวกเขานี่แหละครับ ดันสาดไปเห็นคนคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้ถนนอยู่ตรงใต้ต้นพุทราข้างทาง อ๋องอะครับมันก็เลยหันไปบอกเพื่อนนะว่า เฮ้ย มึงดูดิ ตาแหลมแม่งเอาอีกแล้วว่ะ จากนั้นนะครับพวกเขาก็เสนอความคิดกันว่า งั้นรอบนี้เราบีบแตรแกล้งแกก่อนเลยดีกว่าเอาคืนแกหน่อย เพื่อนอีกสองคนมันก็เห็นดีเห็นงามด้วยก็พากันหัวเราะคิกคักคิกคัก ดวงตาของทั้งสามคนนะครับก็จับจ้องไปที่ชายคนนั้นที่คาดว่าน่าจะเป็นตาแหลมเนี่ยแหละเพื่อรอดูท่าทางตกใจของแก และพอรถมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาเนี่ยแหละครับ ขี่เข้าไปใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆ พวกเขาก็ได้เห็นครับว่าลักษณะของคนเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทำไมมันไม่เหมือนตาแหลมสักเท่าไหร่ ชายคนนั้นนะครับยืนหลังค่อม แถมยังแต่งตัวด้วยชุดนุ่งขาวห่มขาวเหมือนคนปฏิบัติธรรม ซึ่งพอมองดูดีๆแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ชายคนนั้นที่ยืนอยู่เนี่ยไม่ใช่ตาแหลม แต่เป็นใครก็ไม่รู้ครับ พวกเขาเนี่ยไม่คุ้นหน้า ชายคนนั้นเนี่ยดูเป็นคนที่มีอายุหน่อยๆยืนหลังค่อม กำลังยืนหันหลังให้กับถนน แล้วก็หันหน้าไปทางทุ่งนา อ๋องเนี่ยครับมันก็บอกเขาประมาณว่า จริงๆเนี่ย อ๋องมันก็มองเห็นนะครับแต่มันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะตรงนั้นเนี่ยมันก็มืด แสงไฟจากรถของเขาเนี่ยส่องไปมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย ซึ่งทีแรกเนี่ยมันก็สงสัยครับว่าอาจจะเป็นคนแก่ในหมู่บ้าน ออกมาดูไก่หรือเปล่า เพราะชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขานิยมเอาไก่ออกไปเลี้ยงไว้ที่นาของตัวเอง เขาคงจะออกมาดูไก่มั้งเพราะว่ากลัวจะโดนขโมย เนื่องจากดึกๆอะครับมันจะชอบมีพวกวัยรุ่นเนี่ยมาขโมยไก่เอาไปกินบ้างเอาไปขายบ้าง และชาวบ้านก็โดนขโมยกันไปหลายคนแล้ว หลังจากที่อ๋องแล้วก็เพื่อนนะครับรู้ว่าชายคนนั้นที่ยืนอยู่เนี่ยไม่ใช่ตาแหลม พวกเขาก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะขี่รถผ่านโดยที่ไม่แกล้งบีบแตรอะไรทั้งนั้น ซึ่งอ๋องอะครับมันก็หันหน้าไปบอกกับเพื่อนว่า เกือบบีบแตรแล้วไงมึงแกล้งผิดคนแล้วแหละ แล้วสามคนเนี่ยครับก็พากันหัวเราะชอบใจใหญ่ จนกระทั่งรถของพวกเขาครับ ได้ขี่ผ่านชายคนนั้นไป จู่ๆเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเนี่ยแหละครับ วิ่งไล่ตามหลังมาตึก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  เสียงเนี่ยมันดังทะลุเสียงมอเตอร์ไซค์มาเลยครับ พวกเขาก็เลยหันหลังกลับไปมองดูพร้อมกัน และปรากฏว่าท่ามกลางความมืด มันมีร่างของชายแก่ที่นุ่งขาวห่มขาวคนนั้น กำลังวิ่งไล่ตามพวกเขามาด้วยเท้าเปล่า คือวิ่งตามรถมาติดๆราวกับคนบ้า แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเน่ะครับต้องตกใจกว่าคือ ชายแก่คนนั้นเนี่ย มีใบหน้าที่บวมเป่งเป็นแบบสีเขียวแล้วก็ลิ้นนะครับจุกปาก ส่วนตาของชายคนนั้นนะครับแทบจะถลนออกมาจากเบ้าแล้ว สภาพเนี่ยคือเหมือนศพที่ขึ้นอืดมานานไม่มีผิด ทั้งๆที่ทางมันมืดจนแทบจะมองไม่เห็นข้างทาง แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมในคืนนั้นนะครับทั้งสามคนเนี่ย ถึงได้เห็นลักษณะรูปร่างหน้าตาของชายแก่คนนั้นได้อย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจนมาก ชายแก่คนนั้นนะครับวิ่งตามมาโดยที่เท้าอ่ะเหมือนจะไม่แตะพื้น แต่มันกลับมีเสียงดังวิ่งออกมา นอกจากนั้นนะครับชายแก่คนนั้นเนี่ยแกยังทำเสียงแบบเออเออเออ คือมันเป็นเสียงที่ดังมาจากในลำคอ ทั้งสามนะครับก็พากันตกใจสุดขีดแล้วก็ร้องโวกเวกโวยวายครับส่งเสียงกรี๊ดจนไม่เหลือความเป็นแมนเลยครับโดยเฉพาะไอ้แจ็คครับมันนั่งท้ายสุด มันก็ตกใจกลัวจนฉี่ราดเต็มเบาะรถมอเตอร์ไซค์ แต่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับไม่มีใครสนใจเรื่องอะไรแบบนี้แล้ว คือต่างคนก็ต่างช็อกกับภาพที่เห็น ส่วนอ๋องที่เป็นคนขับเนี่ยก็พยายามบิดมอเตอร์ไซค์หนีชายแก่คนนั้น แต่ก็อย่างว่าครับเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าบิดจนหมดปอก แต่รถอะครับ มันก็วิ่งได้แค่ไม่เกินหกสิบ ทั้งๆที่ปกติเนี่ยน่าจะวิ่งสักแปดสิบถึงร้อยเนี่ยน่าจะได้ ตอนนั้นพยายามบิดสุดฤทธิ์อะครับแต่มันก็บิดไม่ไป เลยทำให้ระยะห่างระหว่างชายแก่คนนั้นที่วิ่งไล่มากับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลง จนห่างเพียงแค่เอื้อมมือเดียวครับ ชายแก่คนนั้นเนี่ยก็จะแตะตัวแจ็คมันได้แล้ว อ๋องมันก็รีบบิดหนีผีสุดฤทธิ์อะครับจังหวะนั้นมันก็มีการแบบหักหลบซ้ายขวาซ้ายขวา ปากมันก็ตะโกนกรี๊ดไปตลอดทาง โชคดีหน่อยครับที่ระยะทางเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่กิโลแล้ว ไม่นานครับอ๋องมันก็ประคองรถเนี่ยจนมาถึงซุ้มทางเข้าหมู่บ้านจนได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผีชายแก่ตนนั้นเนี่ยหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะอ๋องเนี่ยก็ไม่ได้หันกลับไปมองเลย มารู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็ตอนที่พวกเขาครับขี่รถมาถึงบ้านนี่แหละ แต่ถ้าว่าโตกับไอ้แจ็ค มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ คือโตกับแจ็คบอกว่าพวกมันสองคนเนี่ย หันไปมองชายแก่คนนั้นตลอดเวลา คือพวกมันแทบจะไม่ได้ละสายตาจากชายแก่คนนั้นเลย สองคนนี้มันบอกว่า ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจเหมือนโดนบังคับว่าต้องมองชายแก่คนนั้นตลอดทาง ซึ่งสองคนนั้นนะครับบอกกับอ๋องในตอนหลังว่า พอรถพวกเราเนี่ยขี่เข้ามาใกล้ซุ้มทางเข้าหมู่บ้าน ชายแก่คนนั้นเนี่ยก็ค่อยๆชะลอฝีเท้าลง แล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางป่าช้าแทน จากนั้นเนี่ยพวกมันสองคนก็ไม่เห็นแล้ว ส่วนเหตุการณ์หลังจากที่ทั้งสามคนขี่รถเข้ามาในหมู่บ้านได้เนี่ย พวกเขาก็ยังอยู่ในอาการช็อกอยู่แล้วก็หวาดกลัว พากันร้องโหวกเวกโวยวายให้คนช่วย ปากก็ตะโกนนะครับซอยค่อยแน่ซอยค่อยแน่พอโดนผีหลอกโดนผีหลอกซอยผมแน่ซอยผมแน่ จนขี่เข้ามาในซอยบ้านเนี่ยก็ยังไม่หยุดร้องกันเลยครับคือสามคนเนี่ยก็ร้องตะโกนดังลั่นไปทั่วซอย ชาวบ้านนะครับบางคนได้ยินเสียงก็ตื่นลุกออกมาดูครับว่าเป็นลูกใครว่าร้องโหวกเวกโวยวาย พอมาถึงบ้านเนี่ยแหละครับ พวกเขาสามคนก็พากันนั่งร้องห่มร้องไห้เสียงดังอยู่หน้าบ้าน ป้าเทียนซึ่งเป็นแม่ของอ๋องนะครับแกก็ลุกออกมาดู พอได้เห็นสภาพของเด็กทั้งสามคนเนี่ยแกก็ตกใจมาก แล้วก็รีบถามอ๋องครับว่าเป็นอะไร ทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้ อ๋องกับเพื่อนนะครับ ก็พูดแค่ประมาณว่าผีหลอกผีหลอกผีหลอก แล้วก็พากันนั่งตัวสั่น ป้าเทียนเนี่ยถามอะไรก็ตอบอยู่คำเดียวครับว่าผีหลอกผีหลอก ตอนนั้นป้าเทียนแกก็เลยไปปลุกยายครับให้มาช่วยดูหลาน ซึ่งพอยายออกมาดูครับเห็นว่าอ๋องเนี่ยก็มีสภาพแบบน่ากลัวมากคืออ๋องเนี่ยนั่งตัวสั่นแล้วก็พูดเลยครับว่าผีหลอกผีหลอกผีหลอก ยายแกก็บอกประมาณว่าตายตายตาย ขวัญหนีกันหมดแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยยายก็เดินไปหยิบสายสิญจน์ครับ ออกมาผูกข้อมือเรียกขวัญให้กับทั้งสามคน แล้วก็พากันเข้าไปในบ้านครับหาสร้อยพระอะไรให้ใส่หาน้ำมนต์ให้ดื่ม จนอาการของทั้งสามคนเนี่ยเริ่มสงบสติอารมณ์ได้บ้าง ซึ่งในคืนนั้นนะครับโตกับแจ็คเนี่ยมันไม่กล้าปั่นจักรยานกลับไปบ้านเลย ได้แต่พากันนอนตัวสั่นนั่งตัวสั่นอยู่ในบ้านของอ๋อง จนพวกนั้นนะครับเผลอหลับไป และพอเช้าครับ เรื่องที่อ๋องกับเพื่อนเนี่ยโดนผีหลอกเนี่ย ก็ถูกพูดถึงกันในหมู่บ้าน พอเมื่อคืนนี่แหละครับชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงไอ้อ๋องมันตะโกนว่าผีหลอกผีหลอกลั่นซอย พวกป้าป้ายายายเนี่ยก็พากันออกมาดูครับเดินมาดูกันที่บ้านอ๋องเลย เพื่อมาถามครับว่าเมื่อคืนเนี่ยเป็นอะไรกันทำไมร้องตะโกนอย่างกับเจอผีแล้วไปเจอที่ไหนอะไรยังไง คือในตอนนั้นเนี่ยอ๋องกับเพื่อนนะครับสตงสติก็ยังกลับมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีอาการเหมือนกับคนเป็นไข้ครับ โดยเฉพาะแจ็คเนี่ยคือมันเสียขวัญ แล้วก็อาการหนักสุดกว่าเพื่อนเลย เนื่องจากว่าแจ็คอะครับมันนั่งคนสุดท้ายแล้วมันก็เห็นผีตัวนั้นแบบเต็มๆในระยะประชิด ทั้งสามคนนะครับตอบคำถามแบบวกไปวนมาแต่ก็จับใจความได้ประมาณว่าเจอผีตาแก่เนี่ยวิ่งไล่แถวๆกระต๊อบตาแหลม คนแก่ก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ว่าพวกมึงโดนไอ้ตาแหลมเนี่ยแกล้งเป็นผีมาหลอกเหรอ แต่อ๋องอะครับ กลับบอกไปว่าไม่ใช่ตาแหลมครับแต่เป็นใครก็ไม่รู้ หน้าบวมลิ้นจุกปากตาถลนวิ่งไล่พวกผมมา พออ๋องตอบแบบนั้นนะครับ พวกคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็หันหน้ามองกันเลิกลักเลิกลัก แล้วก็พูดขึ้นมาครับว่า มันยังอยู่อีกเหรอไอ้ผีตนนั้น มันไม่มีใครเจอมาหลายปีแล้วนะ แล้วพวกยายๆนะครับก็เล่าให้กับพวกอ๋องได้ฟังว่า น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน แถวนั้นเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนมาก เพราะสมัยที่นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ยมีนโยบายปราบปรามยาเสพติดแบบจริงจัง ใครที่ค้ายาเสพติดเนี่ยก็โดนจับได้ก็จะโดนยิงทิ้งปิดปากอะไรหมด ต่อให้สัญญาว่าจะเลิกค้าเนี่ยก็ยังโดนยิงอยู่ดี หรือที่คนในยุคนั้นนะครับจะชอบเรียกกันว่าฆ่าตัดตอนนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่ฆ่าแล้วเขาก็จะเอาศพไปทิ้งแถวๆนั้น จุดที่เขาไปทิ้งกันบ่อยสุดก็คือไอ้ใต้ต้นพุทรา พวกค้ายาจากหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นหรืออำเภออื่นเนี่ย ถ้าหายตัวไปเกินอาทิตย์หนึ่ง ก็ไม่ต้องตามหาที่ไหน ส่วนมากก็จะมาเจอเป็นศพอยู่ใต้ต้นพุทรานี่แหละ บางคนโดนอุ้มมา โดนเผานั่งยางก็มี ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยแทบไม่มีใครกล้าออกไปดูที่นาตัวเองตอนดึกๆเลย เพราะว่าเจอผีหลอกกันเยอะมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ชาวบ้านเนี่ยออกไปปักเบ็ดจับปลา จังหวะที่กำลังนั่งปักเบ็ดอยู่เนี่ย พอหันไปมองข้างๆก็ดันเจอคนแบบตัวดำๆดำเป็นตอตะโกเนี่ย แล้วก็มีควันเนี่ยลอยตามตัวมานั่งอยู่ข้างๆบ้าง ชาวบ้านที่เจอเนี่ยบางคนก็หมดสติ หน้าจุ่มลงน้ำจนเกือบตายก็มี แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยเรื่องสยองขวัญมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลง หลายปีมานี้เนี่ยไม่มีคนโดนผีหลอกแถวนั้นมานานแล้ว ทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ พอคิดว่าพวกเขาน่าจะไปผุดไปเกิดกันหมด ในตอนช่วงสายของวันนั้นนะครับ ป้าเทียนที่เป็นแม่ของอ๋องเนี่ย ก็ได้มีการนิมนต์หลวงลุงอะครับมาลดน้ำมนต์เรียกขวัญให้กับหลานทั้งสามคน ซึ่งหลวงลุงก็ได้นำอ๋องกับแจ็คแล้วก็โตครับว่าให้บวชให้ดวงวิญญาณนั้นซะ แล้วก็จะถือเป็นการล้างซวยไปด้วยเลย ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละครับที่แม่ของคุณบอยเนี่ยโทรไปบอกว่าหลานมึงโดนผีหลอกเนี่ย ก็เป็นเรื่องประมาณนี้ครับ แต่ว่าสุดท้ายคือก็มีแค่โตกับแจ็คที่บวช ส่วนอ๋องเนี่ยครับไม่ได้บวช ตอนนั้นนะครับอ๋องก็เล่าถึงแค่ประมาณเนี้ย เขาก็เลยถามอ๋องไปว่า แล้วทำไมเองถึงไม่บวชวะ คำตอบของอ๋องคือ ช่วงนั้นนะครับ มันกำลังตามจีบรุ่นน้องม สี่อยู่ มันกลัวว่าถ้ามันหัวโล้นเนี่ยมันจะไม่หล่อเดี๋ยวสาวจะไม่ชอบ เขาเองอะครับก็เลยถามอ๋องต่อว่าแล้วเองไม่กลัวผีหรือไง และคำตอบของมันนะครับทำเอาเขาเนี่ยพูดอะไรไม่ออกเลย เพราะอ๋องมันตอบว่า ไอ้กลัวมันก็กลัวแหละพี่ แต่กลัวสาวจะไม่ชอบมากกว่า ผมก็เลยอาศัยทำบุญใส่บาตรให้เขาบ่อยๆแทน และหลังจากวันที่โดนผีหลอกครับ พวกอ๋องเนี่ยมันก็ไม่กล้าวิ่งถนนเส้นนั้นพักใหญ่ คือต่อให้เป็นกลางวันแสกๆเนี่ยมันก็ไม่กล้าไป เพราะภาพในคืนนั้นเนี่ยยังคงติดตาอยู่ ถ้าหากจำเป็นต้องไปกดเงินหรือไปร้านสะดวกซื้อเนี่ย อ๋องมันก็จะลงทุนขี่รถไปที่ตัวอำเภอ ซึ่งอยู่ห่างไปเกือบยี่สิบโลแทน ดีกว่าจะต้องขี่รถผ่านไอ้ต้นพุทราที่ว่าเจอผีหลอกกันในวันนั้น ซึ่งหลังจากที่เขาได้ฟังอะครับ เขาก็รู้สึกว่า เรื่องราวที่อ๋องกับเพื่อนไปเจอกันมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวไม่น้อยเลย เพราะว่าในวันนั้นนะครับในวงเนี่ยทุกคนที่ได้ฟังอ๋องพูดต่างก็พากันแบบตั้งใจฟังกันมากแล้วสีหน้าท่าทางของอ๋องเนี่ยก็ไม่ได้ดูหลอกอะไรเลย เหมือนประมาณว่าสิ่งที่อ๋องพูดเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่แบบเขาไปเจอกันมาแบบนี้จริงๆนี่ก็คือเรื่องราวนี่แหละครับหลานของคุณบอยเนี่ยเล่าให้เขาฟัง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่ากลัวไม่น้อยเลย ถ้าได้ฟังเรื่องนี้ตอนกำลังขี่รถในที่มืดๆแล้วลองคิดภาพตามครับ ผมว่าใครที่กำลังขี่รถกลับบ้านตอนกลางคืนเนี่ยอยู่ดีๆมีใครไม่รู้แบบหน้าบวมๆอืดๆเนี่ยตาถลนวิ่งจุกปากไล่ตามรถมาเนี่ย ผู้ฟังคิดว่าจะเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรครับ คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็คงแบบตกใจจนหักรถล้มลงข้างทางไปแล้วนั่นแหละครับนี่ยังดีว่าที่พวกเขาครับสามารถประคองรถกลับมาถึงบ้านได้ มันก็มีหลอนตามสั่ง อี พี หนึ่งครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังรู้สึกจะเป็นหลอนตามสั่ง อี พี พิเศษ ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถกลับบ้าน แล้วก็เจอคนนะครับยืนอยู่ข้างทางก่อนแล้วคลิปนั้นเนี่ยสามารถถ่ายเป็นภาพวิดีโอครับมาให้ทุกคนได้ดูได้ด้วยนะ ประเด็นตรงที่ว่าพอเขาขับผ่าน ปุ๊บเขาเห็นคนยืน เขาก็วนรถกลับมาดูปรากฏว่าไม่เจอใครยืนเขาก็เลยวนรถนะครับกลับไปขณะที่เขากำลังขี่รถไปเนี่ยครับกลับบ้านเนี่ย ปรากฏว่าเขาเห็นมีชายคนหนึ่งครับคนที่เขาเห็นว่ายืนอยู่ข้างทางเนี่ย กำลังวิ่งไล่รถเข้ามา คือเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับพอผมได้อ่านเรื่องราวเรื่องนี้ เหตุการณ์ที่ผมเคยเล่าไปมันก็ย้อนเข้ามาในหัวผมเลยครับว่าถ้าเกิดเราเจอแบบผีวิ่งไล่รถตามมาจริงๆเนี่ย มันคงจะเป็นอะไรที่สยองขวัญมากๆยิ่งเวลาผมกลับต่างจังหวัดนะครับ ยิ่งรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดเราต้องขี่รถไปในทางแบบมืดๆเปลี่ยวๆ อย่าว่าอย่างนี้นะครับ ขนาดว่าตอนที่ผมกลับไปบ้านของปู่ครับที่ชัยภูมิเนี่ยแล้วต้องขี่รถจากจากบ้านของของปู่กับย่าเนี่ยไปร้านสะดวกซื้อ แล้วขากลับครับมันจะต้องผ่านข้างวัดซึ่งข้างทางก็จะมีบ้านคนมีที่นาอะไรเงี้ย คือด้วยความที่ว่าพอเป็นต่างจังหวัดนะครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยเขาก็เข้าบ้านนอนเงียบกริบกันหมดแหละ คนในกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าบรรยากาศมันจะน่ากลัวมากมาย แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ย ยิ่งอย่างที่ผมเนี่ยเคยไปมาก็อย่างที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยครับแต่ว่าน่าจะเป็นคนละหมู่บ้านกับเรื่องราวเรื่องนี้ซึ่งหมู่บ้านของผมที่ไปเนี่ยตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าเออพอตกกลางคืนมามันเงียบจริงๆไม่มีใครออกมาเดินถนนไม่มีวัยรุ่นขี่รถขี่รถอะไรเลยในยุคนั้นนะนะ คือภาพบรรยากาศเนี่ยครับยังคงอยู่ในหัวผมอยู่เลยว่า พอหลังจากพระอาทิตย์ตกดินสักประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าบ้านต่างคนก็ต่างทำกับข้าวกินดูทีวีแล้วก็เข้านอนกันสามทุ่มเนี่ยเงียบกริบแล้วครับ ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณอ๋องอะครับไปเจอมาช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าๆอันนั้นคือเงียบสนิทแน่นอนครับไม่มีทางที่แบบว่าจะมีคนพลุกพล่านเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าผมต้องเดินทางไปที่บ้านของน้าคนหนึ่งที่อยู่ในอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย อันนั้นยิ่งน่ากลัวเลยครับคือบ้านของน้าเนี่ยจะอยู่ อยู่กลางป่าอ้อยเลย ผมจำได้เลยว่าถนนหนทางเนี่ยขนาดไปตอนกลางวันยังรู้สึกน่ากลัว มีครั้งหนึ่งที่ไปตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหยิ่งน่ากลัวมากๆผมเชื่อว่าผู้ฟังทางบ้านท่านใดครับที่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วหมู่บ้านของคุณเนี่ยถ้าเกิดมีต้นพุทรา ก็น่าจะพอรู้จักเรื่องราวเรื่องนี้เป็นอย่างดีว่าเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น เด็กสามคนนั้นเนี่ยที่ไปเจอผีมามันน่ากลัวขนาดไหน ลองไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะครับว่ามีใครยังพอจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้อยู่บ้าง หรือหากใครเป็นเพื่อนกับคุณอ๋องคุณแจ็คคุณโตเนี่ยครับถ้าได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้จากปากเจ้าตัวเนี่ยครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์เมื่อมาสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันน่ากลัวมากน้อยขนาดไหน ยังไงเรื่องราวเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆนะครับ เพราะเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ฟังเนี่ยไปเจอแบบนี้กันมาจริงๆใครที่ยังไม่เจอหรืออยากเจอผมแนะนำว่าอย่าเจอเลยครับการเจอผีเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ใครที่เจอเนี่ยหลายๆคนเนี่ยครับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่อยากเจอไม่อยากจะเห็นดีสักกว่า ยังไงก็ฝากเอาไว้คิดนะครับใครที่ชอบขี่รถไปในตอนกลางคืน ยิ่งใครต้องขี่รถกลับบ้านทางเปลี่ยวๆนี่แหละครับ หาสร้อยพระหาอะไรเนี่ยครับติดตัวไว้หน่อยก็ดีเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้เจอกับเรื่องราวสยองขวัญ จริงๆมีหลายเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการขี่รถกลับบ้านตอนกลางคืนแล้วไปเจอเหตุการณ์แปลกๆยังมีอยู่หลอนตามสั่ง อี พี หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นหลอนตามสั่ง อี พี ที่เท่าไหร่ ที่มีชายคนหนึ่งอะครับขี่รถกลับบ้านแล้วโดนโจรปล้นระหว่างกลับ แล้วบังเอิญว่ากลุ่มโจรพวกนั้นนะครับ ทีแรกว่าตั้งใจว่าจะปล้นเขาอยู่ดีๆกลุ่มพวกนั้นนะครับโจรพวกนั้นเนี่ยไม่ปล้นเขาเฉยเลยแล้วก็ปล่อยเขากลับไป พูดประโยคสุดท้ายคือ มีเด็กมาด้วยกูไม่ทำ เออ เรื่องนี้เนี่ยก็น่ากลัวเพราะว่าผู้ชายคนนั้นนะครับที่ขี่รถไปเนี่ย เขาไปคนเดียว ไม่มีเด็กไปด้วย เรื่องนี้ยังคงแบบว่าน่ากลัวสำหรับผมอยู่เสมอเลยนะครับยังไงแล้วนะครับก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ หากคุณมีเรื่องราวสยองขวัญอยากจะแชร์อยากจะมาถ่ายทอด สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook หนึ่ง แอล ซี ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกๆคนอยู่ ก่อนจากกันไปในวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ ใครที่กำลังฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วจะต้องขี่รถกลับบ้านตอนกลางคืนเปลี่ยวๆอย่าลืมหาของขลังหาพระ ติดเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าคุณเนี่ยหากเจอเหตุการณ์สยองขวัญแบบนี้ จะได้มีสติ แล้วก็ให้พระที่ใส่มานี่แหละครับคุ้มครองคุณได้ สวัสดีครับ